เดินทางมาถึงแล้วนะครับ สลุงคำควายไทย ว้าว ว้าว เฮ้ย อันนี้ผมเห็นครั้งแรกนะ โห ไม่แพ้กันเลย อันนี้ นี่ก็แม่เขานะ แม่สูงสักร้อยสี่สิบกว่ากว่า กับทายาทของพ่อดาวสยาม อันนี้อายุน่าจะหนึ่งเดือนนิดๆนะครับ ขายาวมาก สวยนะตัวนี้ และตัวนี้ผมเห็นครั้งแรก อันนี้เป็นควายที่เกิดจากการผสมเทียมนะครับ ที่เฮาเขามาผสมเทียมไว้ให้นะครับ ข้อพี่ปอนบนะครับ อุทัยสวรรค์สลุงคำควายไทย ส่วนน้องตัวนี้เป็นลูกของพ่อเพชรตะวัน ดาวสยามกับเพชรตะวันนะครับ แม่ไซส์ใกล้เคียงกัน ดูหน่อยนะลูก โอ้โห อันนี้จะเข้ามาทำโปรแกรมนะครับ หลังคลอดของแม่ตัวนี้แหละ ตัวนี้น่าจะยังไม่ถึงเดือนนะครับ โอ้ ผมว่าตัวดาวสยามเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยเนาะ มาดีแล้วนะครับ ไม่เห็นลูกของพ่อเพชรตะวัน ไม่แพ้กันเลยจริงๆนะครับ แม่เขาเนี่ยไซส์ใกล้เคียงกันนะครับ ทองเพชร ตอนนี้น่าจะทองม้วน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตัวเนี้ยเขาเป็นลูกของตัวนี้ นี่เป็นแม่แก่ แม่ใหญ่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เฮ้ย ลูกเนี่ยดาวสยามนะครับ เดือนกว่า อันนี้เพชรตะวัน อันนี้น่าจะยังไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งเดือน ผมให้ไปสักประมาณสองสัปดาห์ สัปดาห์กว่าๆนะครับ ว่าแม่แกยังมีเมือกออกอยู่เลย เป็นเพศผู้ทั้งคู่นะครับ โอ้ หล่อ แต่ว่าเอกลักษณ์คนละอย่างกันเนาะ เนี่ย หน้าเพชรตะวัน โอ้ มาหาคุณพ่อแล้วลูก โอ้ย หล่อแท้ ตัวนี้ใหญ่กว่า เพชรตะวันใหญ่กว่าดาวสยาม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่แม่ด้วยนะครับ โอ้ย เชื่อง คนละทรงอ่ะ เขาจะหัวม่นๆน้อยนะครับ แล้วก็ โอ้ย หน้าหล่อมาก คนนั้นจะสไตล์แบบยาวๆ คนนี้จะแบบหนาๆนะครับ ตัวนี้จะหนาๆ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวมาดู เนี่ยแม่เขาประมาณนี้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึง คือหลายๆคน โอ้ยเก่งด้วย หืม เดี๋ยวจะไปตัดความเป็นสั้นๆให้ดูอีกทีนึง อันนี้ เพชรตะวัน อายุน่าจะประมาณสองสัปดาห์นะครับ อาจจะไม่ถึงสองเต็มด้วย โอ้ใหญ่มาก สูงอยู่นะ น่าจะประมาณ ผมว่ามีแปดสิบอะแปดสิบกว่าได้ซ้ำนะแปดสิบกว่า เดี๋ยววัดอีกทีนึงแต่เบื้องต้นอะ ผมร้อยเจ็ดสิบ เขาน่าจะเท่ากับ เอวผมพอดี สูงอยู่ สูงอยู่ เทียบกับท่อก็ได้ครับ ท่อใหญ่เนี่ย หน้าตานะ เพื่อหลายๆคน อยากเอาไปพัฒนาควายในคอกนะครับ เพชรตะวันกับพ่อดาวสยามก็เป็น พ่อที่ห้องผสมไปหลายแล้วก็ผลงานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือดาวสยาม จะเห็นได้ว่าคนละทรงเนาะเพชรตะวันเพิ่นจะหนากว่า ครับแต่ว่าเรื่องความสูงเนี่ย ดาวสยามทรงจะแบบ smooth กว่านะครับสูงกว่า เนี่ย ขาเขาจะยาวกว่าแต่เหลี่ยมตัวใกล้เคียงกันตัวนี้จะได้ลักษณะของ ไหล่กว้าง หน้าผากใหญ่หนา นะครับโอ้ตัวนี้ก็สวยมันสวยคนละแบบเนาะ อืม เนี่ย นี่ของพ่อดาว เฮ้ย แม่ทองม้วนดุว่ะแม่ทองเพชรดุว่ะ อืมอันนี้พ่อเพชรตะวันนะครับ โอเคประมาณนี้เหลี่ยมตัวใกล้ๆกันเพชรตะวันจะสั้นกว่านิดนึงแต่ว่าได้ความหนาใหญ่ ส่วนพ่อดาวสยามเนี่ย บางกว่าหน่อยแต่ว่าได้ ความยาวความสูง นะครับคนละทรงเลยนะครับ ประมาณนี้ ไปประมาณนี้ โอ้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  ประมาณนี้ อยู่ใน เชื่องทั้งคู่เชื่องทั้งคู่ ขายาวมาก โอเคเดี๋ยวทำงานก่อนครับ ถ้าจับตัวนี้ได้วันนี้จะถ่ายพยาธิสองตัวนี้ด้วยนะครับเพราะยังไม่ได้ถ่าย